สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับต้องแต้ว ชาแนลอีกแล้วจ้ามื้อนี้แต้วสิพามาเก็บหมากข้าวเหม่าจ้าพี่น้องหมากข้าวเหม่า หมากข้าวเหม่าสวนเราเองค่ะพี่น้อง มีคนสั่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเนาะมาเก็บ หมากข้าวเหม่าพี่น้องจ้า มาได้อจ้า เก็บหมากข้าวเหม่าซอยกันจ้า เบิ่งหนูสิพา นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง เพื่อนเสียไปเฮ็ดไว้จ้าพี่น้อง มักเฮ็ดไว้ ไว้ข้าวเหม่า น่าสนอยู่เด้จ้าพี่น้อง งามหลายจ้า ปีนี้อันรู้สึกว่า ดก น้อยๆแต่ว่าดกจ้ะ งามงาม ให้เบิ่งจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ มีอยู่สี่หาต้นจ้าพี่น้อง มาจ้ามาเก็บมาข้าวเหม่านำกันจ้า กรีดยางกรีดยางหอก็แล้ว ก็เลยมาเก็บมาข้าวเหม่าไปส่งเพิ่นต่อจ้า พอได้ค่าปลาทูปูท่าจ้าพี่น้อง งามงามจ้า เบิ่งพวกนี้ พี่น้องคะ เบิ่งเอาโลด บ่ได้ดำบันไดคันดำแล้วก็นกจ้าพี่น้อง นกกิน นกก็มาจอบกินต้นไม้ดำๆเด้ สลัดคือหยังนี่ กล้องกับสิสั้นเนี่ยเด้อจ้ามือหนึ่งไทยมือหนึ่งอัน มือหนึ่งไทยมือหนึ่งเก็บ น้องพี่น้องน้องเสียวให้เบิ่ง มาข้าวเหม่าจ้าพี่น้อง เก็บใส่ถุง มาข้าวเหม่าโอ้ยดกคักพี่น้องค่ะนี่นี่เบิ่ง มาเก็บช่วยกันเลยนะคะ กรีดยางจ้าซุมื้อนี่ อยู่บ้านก็บ่ได้มีรายได้อิหยังดอกจ้าพี่น้อง ขายอิหยังก็บ่ค่อยได้ขาย เฮ็ดไป โอ้ยตกซะเนาะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้เอาขากล้องมา ไปจ้าพี่น้อง เก็บนำกันอีกจ้า ขึ้นบันไดจ้า สะออนจ้าพี่น้อง มาจ้ามาเก็บนำกันจ้า โอ้ย มาเข้ามาบ้างเลย พี่น้องเอ้ย สดสดจากต้นจ้าพี่น้อง นี่ของ เครื่องหัว สดสดจากต้นเลยจ้า ข้าวเหม่าจ้าข้าวเหม่าบ้านเฮานี่แหละ ออเดอร์เพิ่นสั่งเพิ่นเสียไปทำไว้ ทำไว้ไว้ให้สามีกินมาสั่นจ้า ทำไวน์ ไวน์ข้าวเหม่ามีประโยชน์ได้จ้าพี่น้อง กำลังแดงแดงดำดำ แดงแดงดำดำแล้วค่ะพี่น้อง ปีนี้นกไปใส่เบิดบุ๊บปีนี้บ่ใครมากิน สุปีนี้โอ้ยเบิดแล้ว นกกิน เนาะเบิ่งไกลๆ ดูใกล้ๆกันไปเลยค่ะ ว่ามันดกปานใด นี่จ้ะพี่น้อง มันสวยงาม มันสวยงามมาก อยากให้พี่น้องมาเห็น บ่ได้มีต้นเดียวได้พี่น้องพุ่นหลายต้นได้จ้ะ นี่ต้นบักซีดาฝากไว้พุ่น ห้าหกต้นห้าต้น พุ่นนะพี่น้อง ข้าวเหม่าข้าวเหม่า แล้วจ้าพี่น้องนี่พามาเก็บข้าวเหม่า เก็บแล้วก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะเพราะว่า ไปกรีดยางมาแล้วก็มีออเดอร์มาข้าวเหม่าเขาก็เลยมาเก็บหมากข้าวเหม่าต่อนะจ๊ะเนาะ ละ กับพี่น้องพา พาพี่น้องมาเก็บหมากข้าวเหม่าจ้ามื้อนี้ ได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าฝากช่องใหม่ของต้องแต้ว ชาแนลด้วยนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ข้างล่างด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย